ไม่น่าจะใช่ข่าวดีแล้วก็ที่ผมบอกว่าเจ้าภาพถ้าเป็นที่หนึ่งของกลุ่มของสาย A เนี่ยจะเตะ 16 นาฬิกาเนี่ยผมบอกว่าเป็นไปไม่ได้สุดท้ายเป็นเรื่องจริงพี่ปูว่าเจ้าภาพเตะ 16 นาฬิกาเป็นไปไม่ได้เลยนะครับ สุดท้ายไทยต้องขยับมาเตะ
อืม
16 นาฬิกาที่สนามเทียนตวงหรือว่าสนามที่เราเล่นปกตินี่แหละตั้งแต่รอบแรกมานะครับก็เราต้องมาเล่น
ครับ
16 นาฬิกาแทนกับอินโดนีเซียนะครับ ก็โชคดีว่าไทยไม่ต้องย้ายสนามแต่ว่าโชคร้ายนิดนึงก็คือเล่นเร็วขึ้นเวลา 16 นาฬิกานะครับขณะที่เวียดนามขยับมาเล่น 19 นาฬิกานะครับ
ครับคือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าจะเตะเวลาทุ่มหนึ่งนะครับโดยอย่างตามปกติก็ทำได้นะเพราะว่ามันเตะคนละสนามกัน ถูกไหม
ใช่ครับ
คนละเมืองกันเลย
ใช่
คนละกันเลยนะครับเมืองห่างกัน3-4 ชั่วโมงนะครับ
ครับ
อยู่ชานเมืองของฮานอยสองฝั่งเอาอย่างนี้ดีกว่าเตะเวลาเดียวกันได้แต่ที่เขาให้เหตุผลว่าเอาไทยมาเล่นคู่4
อืม ครับ
โมงเย็นเนี่ยเพราะว่าเขาต้องการให้เรื่องของการถ่ายทอดสดหรือว่าเรื่องของเวลาเตะที่ไม่ชนกัน
ใช่ ใช่ คือมันอย่างแรกก่อนพี่ปู กีฬาฟุตบอลเนี่ยเป็นกีฬาของมหาชนของเวียดนามก่อนที่เราไปดูคู่ก่อนที่ไทยจะเตะเกมถ่ายทอดสดเนี่ยเราเดินแถวแถวสนามเนี่ยพี่ปูเราจะเห็นว่าร้านค้าทุกร้านเลยนะไม่มีเปิดช่องอื่นวันนั้นนี่มาเลเซียเจอกับสิงคโปร์
ครับ
เขาก็เปิดเกมคู่นี้
ครับ
ต้องบอกว่าทุกร้านหรือว่าทุกที่ที่มีทีวีเปิด
อ่า
จะเป็นเกมฟุตบอลคู่นี้หมดซึ่งผมเชื่อว่านั่นเป็นอีกหนึ่งส่วนที่จะไม่เตะเวลาเดียวกันเพราะว่ามันจะได้เวลาทั้ง
ครับ อืม
16 นาฬิกาลากยาวไปจนถึง 21 นาฬิกาก็คือฟุตบอลจบที่ปู
ครับอ่ะในแง่ของสิทธิประโยชน์แง่การตลาดแง่คนดูเข้าใจละนะฮะว่าเขาทำอย่างนี้เพื่อไม่ให้เวลามันทับกันก็เป็นเรื่องปกตินะครับ
อืม ครับ
แต่ว่าในแง่ของความได้เปรียบเสียเปรียบนะครับถามว่ามีผลไหมผมว่ามันก็มีผลนะเล่น4
อืม
โมงนะครับ ยังไงเนี่ยที่เวียดนามมันร้อนอยู่ ร้อนชื้นร้อนอ้าวอ่ะร้อนอ้าวเลยนะครับ
ใช่ ใช่ครับ
มันทำให้น่าจะใช้พละกำลังเยอะพอสมควรไม่ว่าไทยหรืออินโดจะเข้าไปชิงชนะเลิศนะครับการผ่านเกม4 โมงเย็นไปเนี่ยผมว่า ก็แทบจะสุกเหมือนกันนะ
ใช่ คือรอบแรกไทยโชคดีที่ไม่ได้เล่นเวลา 16 นาฬิกาเลยนะพี่ปู
ครับ
ไทยเล่นเวลา 19 นาฬิกาหมด
ครับ
อืม
ก็ไม่เป็นไรนะฮะก็ต้องเล่นแหละนะครับ4 โมงเย็นข้อดีนะครับ ของการที่เรามาเจอแมตช์นี้แล้วไม่ต้องเจอเวียดนามนะครับอ่ะอาจจะโดนโยกไปเล่น4 โมงเย็นแต่มันมีข้อดีตรงที่ว่าเราไม่ต้องย้ายเมืองครับอย่างที่บอกว่าเรา เดิมเนี่ยเราเล่นอยู่นำดินมาตั้งแต่รอบแรกเลยนะฮะ
ใช่ครับ
ถ้าสมมุติว่าต้องย้ายเมืองเนี่ยจะต้องเดินทางอีก4 ชั่วโมงไปที่ผู้เถานะฮะผู้โถ
อืม
นะฮะ
ครับ
ผู้โถแล้วก็ การเดินทางเอ่ยการต้องย้ายสัมภาระเอ่ยโอเคอาจจะต้องย้ายไปอยู่ที่ฮานอยเลยแล้วก็เดินทางนั่งรถไป 100 กิโลเพื่อไปผู้โถแต่ว่าคราวนี้นะครับพอเราเป็นที่1ของสายก็ไม่ต้องย้ายครับยังเตะที่เดิมเป็นสนามเดิมที่เราคุ้นเคยนะครับเป็นสนามที่เราเล่นตั้งแต่รอบแรกมานะฮะขณะที่อินโดนีเซียอันนี้จะเป็นครั้งแรกที่เขาได้เล่นสนามนี้นะฮะ
ใช่ครับ ใช่ใช่อินโดนีเซียเดินทางมาไกลพอสมควรแล้วก็ต้องบอกว่าความคุ้นชินคือจริงๆแล้วเนี่ยผมว่าไทยเล่นที่นี่ต่อแล้วก็นัดชิงชนะเลิศเข้าสนามใหญ่ของเวียดนามผมว่ายังไงมีดิ่ง ก็ไม่ใช่ปัญหาของไทยนะพี่ปูไทยได้เปรียบเวียดนามอินโดนีเซียเยอะนะครับแต่แค่ขยับเวลามาแค่
ครับ
16 นาฬิกาเท่านั้นเองที่ไทยยังไม่เคย เล่นเวลานี้ที่เวียดนาม อันนี้ต้องปรับตัวกันนิดนึงแล้วก็มีเวลาในช่วงพักผมว่าไทยสดกว่าด้วย
ครับ ครับ ก็เรื่องเวลาแข่ง 4 โมงนะครับส่วนเรื่องของเกมเมื่อวานนี้นะฮะ
ครับ
มาโน่โพกิ้งก็พูดเหมือนคุณแป้งนะครับคุณแป้งก็บอกว่าจริงๆแล้วมันเป็นสิ่งที่ คุยกันไว้อยู่แล้วว่ามันอาจจะออกมาในรูปแบบนี้นะฮะด้วยการที่วัตถุประสงค์คือต้องการจะพักผู้เล่นต้องการจะ
ครับ
rotation ผู้เล่นซึ่งก็โอเคละกับการที่ได้3คะแนนและเป็นแชมป์กลุ่มนะครับฟอร์มอาจจะไม่ประทับใจมากมากนะฮะ
ครับ
ทั้งมาโน่ทั้งคุณแป้งก็ยอมรับนะฮะ
ใช่คือถ้าเห็นเมื่อวานไม่ปูนถ้าเราคุยกันเนี่ยเห็นเมื่อวานว่ามาโน่กับคุณแป้งร้อนใจพอสมควรนะ ในการเห็นฟอร์มของทีมชาติไทยเล่นตั้งแต่ครึ่งแรกทำไมถึงสลับสับเปลี่ยนนักเตะ
ครับ
ตัวสำรองลงตั้งแต่พักครึ่งพี่ปู ส่งเบนเดวิดส่งวิลเลียมลง
ฮะ
ส่งเอกนิตลงส่งแพท ส่งเอกนิตลง ส่งนาคินลงอะไรอย่างเงี้ยพี่ปูหลายๆคนพยายามสลับสับเปลี่ยนลงเพราะว่ารู้สึกว่าแล้วก็เห็นว่า มันมีโอกาสที่จะโดนลาวเอา ไม่ใช่ว่าไทยเล่นดีแล้ว
ครับ
พักตัวแล้วเห็นข้างนอกว่าเอ๊ะฟอร์ม มันโอเคแล้วก็ปล่อยเล่นอะไรเงี้ยผมเชื่อว่าคงเห็นแล้วว่าเฮ้ยไม่ค่อยดีแล้ว
ฮะ
<laughs> ดูสีหน้าสีตาถ้ากล้องแพนไปหามาดามแป้งหามาโน่เนี่ยจะรู้เลยว่าเฮ้ย
ครับ ครับ
เหมือนกับที่คนไทยเห็นเลยว่าเฮ้ยมันไม่ค่อยปกติแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
ไม่สบายใจเหมือนเกมนัดสุดท้ายของรอบแรกในฟุตบอล AFF ซูซูกิครับนะฮะตอนนั้นเนี่ยเปลี่ยนยกชุดเลย11คนแล้วพอลงไปปรากฏว่ามันเล่นกันได้เนียนตานะครับแล้วก็ผลการแข่งขันออกมาดี
ใช่ใช่ อืม
คือก็คาดหวังว่าคราวนี้นะครับลองปล่อยตัวสำรองลงไปเล่นนอกจากจะ rotation แล้วเนี่ยก็ยังถือว่าเป็นการได้
ครับ
ดูนักเตะด้วยนะครับก็เชื่อว่าน่าจะออกมาดีเพราะว่าก็อยู่ด้วยกันซ้อมด้วยกันมานะครับปรากฏว่ามันห่างจากที่เคยทำได้พอสมควรเลยนะ
โอ้ ผมใช้คำว่าผิดคาดเยอะมากกว่าแล้วก็นักเตะหลายๆคนที่ได้รับโอกาสลงสนามเนี่ย มันดูลนลานแล้วก็คือฟุตบอลอย่างทีมชาติชุดใหญ่พี่ปูมันมีแกนหลักคุณภาพนักเตะเนี่ยมันโอเค
อืม ครับ
ขณะที่ชุดนี้เนี่ย เวลาซ้อมมันไม่มีจริงๆ
ครับ
จากเกมที่3สู่เกมที่4มีเวลาวันเดียว นักเตะเองก็เพิ่งเข้ามารวมตัวพี่ปู
อืม
มาเจอหน้าเจอตากันแล้วส่วนใหญ่นักเตะส่วนใหญ่เนี่ย
ครับ
บางคนไม่ใช่ตัวหลักของสโมสร
ครับ
ผมว่าส่วนหนึ่งในการผสมผสานมันเลยไม่ลงตัว
ครับ อ่ะก็เกมเมื่อวานก็จบลงไปนะครับคุณแป้งก็จะพูดถึงภาพรวมซะมากกว่าว่า
ครับ
ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ร่วมมือร่วมใจกันแล้วก็พาให้ทีมมาถึงเป้าหมายในวันนี้ก็คือการเข้ารอบรองด้วยกันเป็นที่หนึ่งในสายแล้วก็ขอบคุณไปยังผู้ใหญ่สองท่านนั่นก็คือคุณลวิโหลทองนะครับประธานสโมสร
ครับ
เมืองทองกับคุณเนวินด้วยนะฮะที่
ใช่
ให้กำลังใจแล้วก็โทรมาหาโดยตลอดนะฮะคุณแป้งบอกอย่างนั้นนะครับแต่ทีนี้
อืม
มีข่าวที่เรียกว่าหลายคนตกใจพอสมควรนะครับเมื่อคืนนี้นะครับทีมงานมาดามแป้งก็ส่งรูปมาดามแป้ง ที่ให้หมอนะครับให้แพทย์ประจำทีมนายแพทย์พรเทพม้ามณีกับคุณหมอไพศาลจันทรพิทักษ์เนี่ยตรวจจมูกให้แล้วก็บอกว่าก่อนที่จะลงสนามเนี่ยในห้องพักเนี่ยนะครับ
ครับ
คุณแป้งโดนศอกเข้าที่จมูกครับ โอ้โหแล้วโดนศอกใครรู้ไหมโดนศอกของตองกวิน ลองคิดดูรูปร่างตองกวินนะครับกล้ามเบ้อเร่อเลยนะฮะแล้วแขนขาเนี่ยเต็มไปด้วยกล้ามเนื้อกับกระดูกนะ ทีนี้ศอกเข้าไปที่ดั้งจมูกของคุณนวลพันธ์มาดามแป้งไม่รู้ว่าท่าไหนนะฮะมี บางคนบอกว่าให้เล่าให้ฟังหน่อยว่าไปโดนท่าไหนเข้าใจว่าน่าจะเข้าข้างหลังนะ
ผมว่าก็คงขยับตัวอะไรอย่างนี้แหละพี่ปูแล้วก็เดินไปข้างหลังแล้วไปชนกันพอดี
คือ ใช่ คือในห้องพักเนี่ยมันห้องเล็กโยนะครับสนามมันเล็ก
ใช่ครับใช่
แล้วก็เฉพาะนักบอลเนี่ยก็20คนละเจ้าหน้าที่อีกผมว่าต้องมีสักเกือบ40คนในห้องนะฮะ มันก็คับแคบนะครับแล้วก็คงจะ
ถูกครับ
ไม่รู้ว่ากระตองก็ไม่เห็นแน่แหละนะฮะคงจะเข้ามาข้างหลังแล้วก็โดนศอกเข้าไปแล้วโดนแรงด้วยนะครับปรากฏว่า ตอนแรกเนี่ยไม่แน่ใจว่าจะดั้งจมูกเนี่ยจะคดจะอะไรยังไงหรือเปล่า
อืม
เพราะเจ็บตลอด
ครับ
ในระหว่างเกมเนี่ยคุณแป้งก็นั่งอยู่ข้างเบนซ์ที่นั่งสำรองตลอดแล้วก็ใช้น้ำแข็งประคบเนี่ยนะฮะ แต่ว่าก็ยังยืนหยัดอยู่เคียงข้างกับมาโน่โพกิ้งยังดูกระดานยังคุยกับเอ็กซ์วัชพลอยู่ตลอด90นาทีนะครับ
อืม ครับ อืม
แต่ทีนี้พอจบ90นาทีดีสินะฮะภารกิจมันหมดแล้ว ความเจ็บเริ่มมาครับ กลับไปถึงโรงแรมนะฮะแทนที่จะ
อืม
<coughs> วันก่อนนี้ไลฟ์สดแต่งหน้าใช่ไหมโย
ครับ <laughs> วันนี้อาการมันเริ่มขึ้นตอนแรกเนี่ยในสนามมันไกลหัวใจพี่ปู
ใช่ไหมครับ อารมณ์ดี ครับ
ผมชื่นชมหัวใจมาดามแป้งนะในสนามนี่มันไกลหัวใจแต่ฟุตบอลเจ็บฟุตบอลจบแล้ว
ครับ
บอลอาจจะชนะน้อยไปนิดนึงเอ๊ะมันเริ่มรู้สึก
ครับ
<laughs> เด้งขึ้นมาที่หน้าจมูกใกล้ๆตาแล้วเอ๊ะทำไม มันรู้สึกเจ็บขึ้นมาเรื่อยๆอ้าวก็หวั่นใจว่าเอ๊ะจะอักเสบหรือเปล่า
ครับ
จะมีเรื่องของกระดูกในเรื่องของอะไรหรือเปล่าวันนี้เลยไป MRI ดูพี่ปู
ครับ ครับ
แต่ว่าไม่มีปัญหาอะไรก็แค่เป็นเรื่องของฟกช้ำเท่านั้นเองนะครับ
ครับ โอ้ก็โชค
ก็สบายใจได้
ครับโชคดีไปนะครับเพราะว่าเดิมเนี่ยคิดว่าจะ
ครับ
ถ้า CT สแกนแล้วมันเป็นเยอะเนี่ยอาจจะต้องเดินทางกลับมารักษาที่เมืองไทยนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็เท่ากับว่าหายห่วงแต่ว่าผมว่าก็ยังต้องระบมอีกสัก 2-3 วันแหละนะครับก็เอาใจช่วยนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้เพราะว่าดูเหมือนว่ามาดามแป้งจะบอกว่านี่เป็นการเจ็บที่สุดในชีวิตเลยนะโย <laughs>
<laughs>
แต่ว่า
ใช่ใช่ใช่
ไปถึงนะขนาดเจ็บที่สุดในชีวิตก็ยังยืนอยู่ข้างสนามจนจบแล้วก็ พูดปลุกใจนักเตะอะไรกันอย่างชนิดที่เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นอ่ะเราคนภายนอกดูนะครับ
ครับ ใช่คือตอนแรกเนี่ยมีข่าวว่าอาจจะถ้าสมมุติว่ามีในเรื่องของกระดูกเนี่ยอาจจะต้องกลับมาเมืองไทยด่วนเลยนะพี่ปูแต่ว่าสุดท้ายมันเป็นแค่เรื่องของฟกช้ำสู้ต่อดูรอบรองรอบชิงกันต่อ
ครับโอ้นะฮะก็เป็นห่วงนะครับแล้วก็ช่วง 2-3 วันนี้ท่านสุขภาพไม่ค่อยดีเลยนะวันก่อนก็รู้สึกว่าจะมีอาการเหมือนจะเป็นหวัดนะครับก็ยังตรวจ ATK อยู่เลยนะครับเสียงแหบอะไรเงี้ยนะฮะเอาใจช่วยนะครับก็บางคนจะเครียดบ้างอะไรด้วยนะครับแล้วก็มาเจอ ศอกก้ามปูของพี่ตองเข้าไปด้วยนะฮะ
<laughs>
โชคดีที่คุณแป้งผมว่าเขาไม่ได้ทำจมูกทำศัลยกรรมอะไรมาไม่งั้นเนี่ย
อืม
อาจจะมีบิดมีเบี้ยวได้เหมือนกันนะฮะ
สวยธรรมชาติเนาะ <laughs>
ถ้าชอบคอนเทนต์ของเรานะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับใน Facebook และกด Subscribe นะครับรวมถึงกดกระดิ่งด้วยนะครับเวลาที่เรามีคอนเทนต์ดีๆก็จะได้ร่วมติดตามกันสำหรับฟุตบอล108นะครับ